ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโซเชียลนะครับ ใน Facebook นะครับ ใน YouTube ช่องปิยะนะครับ แล้วก็เพจ กุ้งสดกุ้งเผาเดลิเวอรี่นะครับ วันนี้นะครับก็มาจับกุ้งเช่นเคยนะครับ ก็แปลกนิดนึงก็คือ อ่าเราก็ จะเดินทางไกลหน่อยนะครับ วันนี้อยู่ที่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ ก็ใช้ ระยะเวลาในการเดินทางก็ประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ ไปกลับก็ หก ชั่วโมง เจ็ด ชั่วโมงเลยนะครับ เกือบเกือบทั้งวันเลยวันนี้นะครับผม ก็มาจับกุ้งเช่นเคยครับ วันนี้อยู่ที่บ้านโพสี ตำบลบัวบานนะครับ อ่ามาดูกุ้งกันก่อนเลยครับ อ่ะอันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับแดดยังไม่ขึ้น อากาศดีนะครับวันนี้ เอาพี่เด็กตัวหนึงไหม
บ่มันขี้โกม
หกสิบกว่า
มา
เท่าไหร่ หกสิบแปดสิบบ่
แปดสิบครับ
เออมา
ฝากร้านมาลูกย้อน โอ้ยหน่อยก็หน่อยโพด
คิดตอนนั้นมาก
น้องคว้างมาหลอนมาเขาปล่อยมาไป
มาแล้วปล่อยมาแล้ว
ต้องปล่อยมานี่เพราะว่าเจะของเพราะว่าเขาประกาศว่านี่ยิบหายิบหางี้ปิด
เอาใส่หลัดตัวน้อยที่ใส่ ขนาดจับมึงหัน
บ่ค่อยได้ ยายเขาไล่สู เอาบอก
ครับ
เจ้าไล่เจ้าบอกเขาไม่ได้เขาว่า
วันนี้เขียวสด ได้จม
จมทั้งยอดิ อันนี้เขียวทั้งคนจมทั้งคนยอ
ตึง ตึงจมทั้งยอ
ว่าเนาะสิไล่อยู่ว่าเนี่ยมันคือกกักมันตะคุตะคักเลยบ่อะไร
นี่ก็ได้ดอก
เอามือนี่หลันจังตัวใหญ่พุ่น ใหญ่เหมือนเดิม
เอาเขาจิไปใส่แล้ว
ตักมาตักมาตักมา
เอาขันแปดสิบเอาสี่สิบก็ได้ เอาอย่างละสี่สิบ เอาสี่สิบห้าให้เพราะว่าสี่สิบห้าสี่หกก็ได้
พอ
เอาสี่เจ็ด
หน่อยคัก
ก็ยังปลาเราก็ได้ครับสี่เจ็ด
ๆใส่ใหม่ เริ่มก็เอาคือมีแต่กระตาแถวนี้
ใส่น้ำมากน้ำมันเกลียด เอา อ๋อ ไม่ถึกน้ำ เริ่มตอนยังตีได้ตีสามบ่
ตีสี่ ตีสี่แล้วตีห้า นั่งโซกันเลยโทษเจ้าหาเจ้า
ขาแก้ง
ปลาแจ้ง
ราคาใหญ่ ใหญ่มึงก็แม่มึง
หึ
ถึกน้ำมั้งหัน ทางมันทางบดีบันนี้เอาน้ำใส่บันนี้เริ่มเริ่มปิดมันก็เลยขึ้นมาหลาย
โอ
เที่ยงบ่
้
บันนี้มันเฟียดแห้งก็เลยเอาตะกร้าไปน่วงได้นะ
พาปล่อยไปยังเข้าพ่อหรอ สอนค่ะสอนเขาบ่
เออ
ทำพาปล่อยไปยังเข้าพ่อหรอ สอนค่ะค่ะคนปล่อยคือ จะว่าให้แม่ละมองหลาย
ยกเบิ่งอยู่หมู่บ้านถ้าสักหาคิดยังมันหน่อยแท้ว่าซั่น
เขาอีกได้เด้อ
เดี๋ยวล้างบ่อให้เป็นไก่ก่อนนะ
จ้า
เราจะเราจะลงกุ้งไหม
เออ
โอ้
ที่ล้างบ่อให้เรามือก่อน เพราะว่ามันที่อันมันจะบ่ทัน
หมดไปนั่ง
ยังอีกอยู่จ้า
เอา มันจะกลายหกสิบนี่เนาะ
หืม
ตายแล้วบอก
ก็ตายแล้ว
ตายดอก
ไปยัง เออน่ะจ้ะ
ราคาเอาดีใส่
เอาเงินเลยอะนะ
มึงหันเฮ็ดอันนี้เสียนี่พวก
บางหันเฮ็ดหน่อยโพด
เอาไป
หกสิบเอ็ดปะ
อืม
หกสิบเอ็ดเอา
ปานนั้น เขาไม่ไม่หามบอก
ไม่อยากหา
ไม่แม่ครับจมจมสามคนเด้
มาแม่มาแม่
<laughs>
เราบ่แข็งแรงนี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เพิ่ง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 
หนึ่งสอง
สองจำน่ะ
หนักที่หนีได้นี่
เอา
น่าเขียวขึ้นดาก หนึ่งสองสาม ไปเด้อ
จับก็
อืม
สู้ดักขึ้นมา ปักนี่แล้ว
อ้าวสดๆเลยครับผม
อ๋อนี่กว้างกว่าย่างลัดเอา ย่างลัดละ
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศที่ฟาร์มนะครับผมอ่าที่ฟาร์ม อันนี้เป็นอยู่บ้านโพสีนะครับ บ้านโพสีตำบลบัวบาน อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตอนนี้เช้าๆอยู่นะครับแดดยังไม่ขึ้นนะครับอากาศดีมากเลย นะครับ อ่า นี่เป็นน้ำคลอง น้ำคลองตัวนี้ก็สะดวกนะครับน้ำนะครับ ปลายทางของเราวันนี้นะครับอยู่ที่เอ่ออำเภอเมืองสวงนะครับอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอ่า เมืองสองร้อยเอ็ดนะครับเส้น ร้อยเอ็ดสุวรรณภูมินะครับก็ออกไปจากตัว ร้อยเอ็ดประมาณยี่สิบห้ากิโลนะครับ แล้วก็ ออเดอร์ปลายทางสุดท้ายของเราอยู่ที่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับ อ้าว ดูบรรยากาศที่ฟาร์มก่อนครับผม โอเคครับ เอามาดูเครื่องก่อนมาดูกุ้งอีกสักรอบหนึ่งครับ อ่า อืมอ่ะ อ่าอีกรอบหนึ่ง ครับ ครับ ปิยะนะครับสุขใจฟาร์มกุ้งกาฬสินธุ์ครับวันนี้มาอยู่ที่บ้านโพสีนะครับ ก็มา จับกุ้งให้ คุณ คุณป้า <laughs> คุณป้าคำบอนะครับคุณป้าคำบอบ้านโพสีนะครับตำบลบัวบานอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับออเดอร์ของเราวันนี้ครับอยู่ที่อำเภอเมืองสวงร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ปลายทางสุดท้ายอยู่ที่ อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับขอบคุณนะครับออเดอร์ทั้งสองที่นะครับชาวร้อยเอ็ดแล้วก็ ชาวสุรินทร์ด้วยนะครับที่มีออเดอร์เข้ามานะครับก็กุ้งก้ามกรามกาฬสินธุ์นะครับผมก็จะเอาไปบริการ ทุกท่านนะครับก็ใกล้ที่ไหนนะครับก็ไปใช้บริการที่นั่นนะครับแล้วก็นะครับฝากเตือนด้วยนะครับเกษตรกรที่เลี้ยงกุ้งก้ามกรามนะครับ ยังมีเวลาอยู่นะครับที่ ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้นะครับลำคลองเริ่มหยุดนะครับเริ่มปิดนะครับแล้วก็จะสนิทในวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้นะครับก็แจ้งนะครับสำหรับทุกท่านที่ต้องการลงลูกกุ้งต้องการ ทำบ่อพักน้ำต้องการที่จะ อะไรก็แล้วแต่นะครับเกี่ยวกับ ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับหลังจากที่เขื่อนลำปาวหยุดการส่งน้ำก็ เตรียมตัวให้ดีนะครับน้ำด้วยอุปกรณ์ต่างๆสำรองให้ดีนะครับเพื่อไม่ให้ กุ้งนอกและเกิดความเสียหายได้นะครับ ครับก็ขอตัวนะครับไปส่งกุ้งก่อนนะครับตามออเดอร์ที่แจ้งมาเมื่อสักครู่นี้ครับแล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ